กราบสวัสดีครับผมวันนี้ผมจะพาไปดูแอดออน Backpacks++ 2.0 กันนะครับผมจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูกันเลย พอเริ่มมาแล้วสิ่งที่เปลี่ยนไปเลยแบบเห็นได้ชัดคือนี่ครับ คู่มือกับประแจฮะประแจอันนี้เราสามารถตั้งค่าความสามารถของกระเป๋าได้แล้วนะคือก่อนหน้านี้กระเป๋ามันจะไม่สามารถเปิดปิดความสามารถได้นะ อันนี้คือเราสามารถเปิดปิดได้แล้วฮะเช่นเราไม่อยากให้ใครสามารถใช้ความสามารถของกระเป๋าได้เลย เราก็สามารถกดปิดทั้งหมดได้เลยนะเห็นไหม เท่านี้เราก็จะใช้ความสามารถของกระเป๋าไม่ได้แล้ว หรือถ้าอยากเปิดแค่บางอัน เราก็สามารถเลือกเปิดเป็นบางอันได้นี่ครับ อ่ะแต่ผมจะเปิดไว้ทั้งหมดก่อนละกัน นี่อ่ะตามนี้ฮะ อันนี้คือประแจที่เขาเพิ่มเข้ามานะ ส่วนสมุดคู่มือก็เปลี่ยนไปนิดหน่อยฮะ มันก็ไม่นิดซะทีเดียวนะ ดูดีขึ้นประมาณหนึ่งเลยฮะ และก็ทบทวนข้อมูลกันสักนิดหนึ่งนะครับผมกระเป๋าไม้เก็บได้ 48 ช่อง กระเป๋าหนังเก็บได้ 72 ช่อง กระเป๋าเหล็กเก็บได้ 96 ช่อง กระเป๋าเพชรเก็บได้ 144 ช่อง และกระเป๋า Nether เก็บได้ 192 ช่องนะครับผมตามนี้ฮะ โอเค แล้วก็มีอะไรกันนี่ครับบันทึกการอัปเดตฮะ เวอร์ชัน2.0 ปรับสมดุลการเกิดของสิ่งปลูกสร้างก็คือพวก structure เกิดน้อยลงนะ ก่อนหน้านี้มันเกิดเยอะฮะ และก็ปรับโฉม interface ใหม่ให้สวยงามยิ่งขึ้น ขยายช่องเก็บของเหลวได้สูงสุดเป็น 150 ถัง บ้าไปแล้ว คือก่อนหน้านี้มันเก็บได้แค่ 20 ถังนะ ถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะ อันนี้คือ 150 ถัง เกิน และก็แก้ไขไอคอนใหม่ แล้วก็อะไรเนี่ย อัปเดตชื่อระดับ ระดับไม้เปลี่ยนเป็น starter ระดับหนังเปลี่ยนเป็นนักเดินทาง ระดับเหล็กเปลี่ยนเป็นเกาะฮะ แล้วก็ระดับเพชรเปลี่ยนเป็นนักสำรวจ แล้วก็ระดับ Nether ปรับเป็น Eternal ทำไมเขาต้องปรับให้งงอ่ะ อันนี้คืออะไรอ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวผมขอไปดูหน่อย อ๋อ นี่ไง ระดับเกาะ ระดับนักสำรวจ โอเค เขาจะเปลี่ยนให้งงทำไมอ่ะ <laughs> อันเนี้ยไม่เข้าใจคือเขาจะเปลี่ยนให้งงทำไม โอเคฮะ เดี๋ยวไปขอไปดูคู่มือต่อ แล้วก็อะไรแก้บั๊กฮะ ปัญหา monster เกิดซ้ำซ้อน แล้วก็แก้บั๊กอื่นๆบางส่วน แล้วก็นี่ครับเพิ่มไอเทมใหม่ประแจไว้ตั้งค่า แล้วก็เพิ่มดีไซน์กระเป๋าใหม่ 10 แบบนะ นี่โอ้เยอะอยู่นะ 10 แบบ แล้วก็เพิ่มสิ่งปลูกสร้างใหม่ 4 แบบบ้าน copper golem ก็คือไอ้ทองแดงอะ golem ทองแดง แล้วก็เต็นท์ แล้วก็บ้านฟักทอง แล้วก็ซากบ้านแบบซากปรักหักพังใต้น้ำอะไรประมาณนี้ฮะ โอเค แล้วก็กระเป๋า Warden อัปเดตมีความสามารถ Sonic Boom นะครับผม กระเป๋า Warden อัปเดตไป เดี๋ยวเราไปดูหน้าตากัน ผมต้องบอกไว้ก่อนว่าผมลอง test ไปหน่อยหนึ่งแล้วฮะ คือไอตัวกระเป๋าเนี่ยมันไม่ได้มีความสามารถพิเศษอะไรนะ ไอที่เพิ่มมาใหม่10 อันอะ เนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูดีกว่า ให้ดูเลย จะได้เห็นชัดๆนะ นี่ครับใส่กระเป๋า นี่ฮะ เห็นไหมไม่มีความสามารถหมอบแล้วไม่มีความสามารถอะไรเลยฮะ เป็นแค่ ลายสวยงามประมาณนั้นฮะแล้วก็เรามาทบทวนวิธีการใช้กระเป๋ากันสักนิดหนึ่งนะ ก็คือเวลาเราถือกระเป๋าอะไอช่องเนี้ยเห็นไอช่องใต้หลอดเลือดหรอไหม คือไอช่อง shortcut อะถ้าเราเลื่อนเมาส์ไปตรงไหน เราจะไม่สามารถถอดกระเป๋าจากตรงนี้ได้เห็นไหมอันนี้คือผมคลิกออกแล้วนะ มันถอดไม่ได้ฮะ เราต้องเลื่อนเมาส์ออกก่อนปุ๊บแล้วก็ถึงจะถอดได้เห็นไหมฮะ อันนี้คือวิธีการใช้งานฮะแล้วเราไม่สามารถวางลงพื้นได้นะ add-on ตัวนี้ โอเคอันต่อไปเป็นเค้กฮะ นี่ โอเคแล้วก็อันต่อไปเป็น copper golem นี่ครับ แล้วก็ต่อไปเป็นจิ้งจอก นี่ครับเก็บได้กี่ช่องเอ้ยเดี๋ยวผมค่อยไปลอง test ช่องทีหลังแล้วกันนะแล้วก็ต่อไปเป็นฮาโลวีนนะ ก็ไม่แย่นะไม่แย่ไม่แย่ไม่แย่ฮาโลวีนแล้วก็ต่อไปเป็น clicker ฮะ clicking clicker อ่านยังไงล่ะเนี่ย <laughs> เอาเป็นว่าช่างมันแล้วกันนี่ครับ แล้วก็ต่อไปเป็นแมกมาฮะ เนี่ยใช้ไม่ได้อะ เสียดายไม่มีความสามารถฮะ นี่ครับแล้วก็คริสต์มาสฮะอันนี้คือเขาทำล่วงหน้าเลยปะเนี่ยเขาขี้เกียจทำปีใหม่ใช่ไหม เขาก็เลยทำล่วงหน้าไปถึงปีใหม่เลย <laughs> แล้วก็ต่อไปเป็น Portal ฮะนี่กรอบ Portal อันนี้ใช้ไม่ได้เหมือนกัน นี่ครับ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ โอเค แล้วก็สุดท้ายฮะหมาป่า นี่ครับเอ้ยอันนี้ดูดีนะ ไม่แย่เลยฮะเดี๋ยวเราลองไปเก็บถังน้ำดูกันหน่อยนะ สงสัยนิดหน่อยฮะ คือมันเก็บได้150ถังอ่ะคือมันเยอะโคตรๆเลยนะ โอเคฮะไปแล้วก็เดี๋ยวเอากระเป๋าออกมาแป๊บแล้วก็นี่ครับอ่ะกดตรงนี้ขึ้นมาฮะอ๋อนี่ฮะ UI เปลี่ยนเป็นนิดหน่อยจริงด้วยฮะ วิธีการใช้งานยังไงสิ อ๋อเอาไว้ช่องล่างเดี๋ยวนะแล้วมันเก็บทีเดียว หลายๆถังไม่ได้เหรออ้าว เอ๊ะ คือผมจำได้ว่าก่อนหน้านี้เราสามารถกดตรงนี้เพื่อเก็บแบบหลายๆถังได้เลยฮะ แต่อันนี้คือเราต้องมานั่งเก็บทีละถังแฮะ โอ้ยแต่ว่ามันอัปเกรดดีขึ้นไหมอ่ะมันดีขึ้นตรงมันเก็บได้เยอะขึ้นแต่เราต้องมานั่งเนี่ยเราต้องมานั่งใส่อย่างเงี้ย เนี่ย เอ้ายังไงอ่ะ เนี่ยคือก่อนหน้านี้มันกดตรงนี้ได้เลยฮะแต่ตอนนี้มันทำไม่ได้อ่ะ อ้าว ว้าวุ่นเลยหรือว่าต้องเป็นระดับที่สูงกว่าเหรอก็ไม่น่าใช่ไหมอ่ะ เดี๋ยวลองกระเป๋าเพชรดู ปึ๊บอ่ะแล้วก็ ใส่ทิมให้มัน ก็ไม่ได้อยู่ดีไหม <laughs> ก็งงฮะคือตอนนี้เหมือนมันจะมีปัญหาเพิ่มขึ้นมาแล้วก็คือเราไม่สามารถเก็บทีเดียวหลายๆถังได้ฮะ คืออันนี้ผมมองเป็นข้อดีมากเลยนะ ที่เราสามารถเก็บทีเดียวหลายๆถังได้เลยอ่ะ อันนี้คือเราต้องมานั่งใส่แบบเนี้ยทีละถังอ่ะ โอ้ยเนาะเสียดายอ่ะมันหายไปไหนอ่ะไอเก็บทีเดียวทุกถังอ่ะหรือว่าผมจำผิดอ่ะแต่รอบที่แล้วมันกดได้จริงๆนะไอที่กดตรงนี้ปุ๊บแล้วมันเข้ามาทุกถังเลยอ่ะ แปลกดีฮะ อยู่ๆก็เก็บไม่ได้แต่มันเพิ่มมาเป็น150ถังจริงฮะนี่เห็นไหม <laughs> ถือว่าเป็นการเพิ่มที่ดีนะแต่ก็ดันมาเจอปัญหาตรงเนี้ยที่เรากดเก็บทีเดียวหลายๆถังไม่ได้โอ้เซ็งเลย โอเคเดี๋ยวลองลาวาดูบ้างฮะ เป็นเหมือนกันไหมแต่คิดว่าน่าจะเป็นเหมือนกันแหละไม่น่าจะต่างกันนะ อ่ะลองดูลาวา อ๋อ ลาวามันดีหน่อยฮะ กำลังจะบอกว่าเอ้ยมันดีตรงที่ว่าเรากดแบบเนี้ยเด้งขึ้นไปใส่ได้เลยฮะแต่ไม่ใช่นะพอเรากดถังต่อไปมันก็มาอยู่ตรงนี้ <laughs> สุดท้ายเราก็ต้องเนี่ยมานั่งกดทีละถัง <sighs> ได้อย่างเสียอย่างจริงๆเลยนะ ได้เก็บเยอะขึ้นแต่ก็มาเสียตรงเนี่ย มาเสียตรงต้องใส่ทีละถังเองเนี่ยต้องมานั่งกดใส่มือบ้าบอมากดูดิ <laughs> เกือบจะดีแต่ดีไม่สุด โอ้อย่างเซ็งเลย เสียดายเสียดายเสียดาย เกือบจะดีอยู่แล้วฮะแต่มันดีไม่สุดนั่นแหละ และก็ต่อไปเป็นกระเป๋าวอร์เดนนะครับผมนี่ครับอัปเกรดความสามารถใหม่ เดี๋ยวขอหยิบใส่แป๊บนะ ปึ๊บแล้วก็หยิบใส่ โอเคมาเดี๋ยวลองความสามารถกัน บึมโอ้โหหมูไม่ตายอ่ะทีเดียว โอ้โหอย่างนานแล้ว cooldown 15 วิเลยนะ แล้วก็รอเดี๋ยวลองดูใหม่ฮะ โอ้พูดถึงไม่ได้กลับมาแบบนี้นานแล้วเหมือนกันนะเนี่ยแบบเนี้ย โอเคไป <laughs> ต้องตี2ทีถึงจะตุยฮะ โอ้โห แต่พอเห็น map แล้วก็แอบคิดถึง map นี้เหมือนกันนะเนี่ย <laughs> ไปแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูการเกิดของ structure ซะหน่อยนะ ผมอาจจะไม่ได้พาไปดูตัว structure ซะทีเดียวนะไปดูแค่อัตราการเกิดนะ คือก่อนหน้านี้มันจะเกิดแบบค่อนข้างจะเยอะประมาณนึงจนมีคนไปบ่นว่ามันรกฮะ แต่อันนี้เดี๋ยวเราลองบินดูกันซะหน่อยนะ ว่ามันจะรกเหมือนเดิมหรือเปล่าหรือว่าอาจจะเกิดน้อยลงจนแทบไม่เจอเลย อันนี้ก็ ตอบไม่ได้เหมือนกันโตแต่ไม่ได้มา map นี้นานแล้วนะ map นี้เป็น map เริ่มต้นที่ทำคลิป add-on ต้นๆเลยฮะ โอ้โหไม่ได้มาซะนาน <laughs> โอเคครับ บินมาสักพักหนึ่งแล้วก็ ไม่โผล่นะไม่เห็นโผล่เลย อาจจะเกิดน้อยลงมากๆเลยเนี่ย โอ้โหน่าจะเกิดน้อยลงแบบหายากขึ้นเยอะเลยทีนี้ ใครที่บ่นตอนแรกนะว่าเกิดเยอะเกินไปนะ เขาแก้ซะเฮี้ยนเลยเนี่ย อันนี้นี่เจอแล้วเจอแล้ว โอเค อย่างน้อยก็เจอเกิดนะ แต่ก็ไม่ได้เกิดถี่แล้วนะ ก็อย่างที่เห็นเลยฮะ บินไปจากนู่นมาถึงเนี่ย ก็เจอแค่อันเดียวฮะ ก็ถือว่าเกิดน้อยลงจริง ๆ นะ เดี๋ยวเราไปดูในกล่องกันหน่อย นี่ครับ เจอระดับเกาะ โอเค อันนี้เป็นระดับเหล็กนะ เขาจะเขียนชื่อใหม่ให้งงทำไมเนี่ย ไม่เข้าใจเลย ชื่อเดิมก็จำง่ายอยู่แล้วฮะ ที่เป็นระดับเกาะ อู้เยอะนะ นี่ starter ฮะ แล้วก็นักเดินทาง เดี๋ยวลองบินดูต่ออีกสักหน่อยเนาะ ก็เผื่อมันเกิดที <laughs> เขาบอกว่ามีสิ่งปลูกสร้างใต้ทะเลด้วยนะ เป็น structure ใต้ทะเลฮะ แต่เป็นซากนะ อาจจะไม่มีของนะ คิดว่าอาจจะไม่มีของอะถ้าเป็นซากเนี่ย เฮ้ย ใช่ปะใช่ไหม เฮ้ย แปลกๆ ใช่ปะเนี่ย คิดว่าใช่ ใช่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 ดีฮะ ไม่ต้องบินไกล ก็มาเจอเลยนี่ ระดับเกาะ แต่ว่ามันเกิดยากไหม มันก็ไม่ได้ยากอะแต่มันก็ไม่ได้ง่ายเหมือนเมื่อก่อน เมื่อก่อนบางทีเจอ4อันติดกันเลยนะ แต่อันนี้คือแบบมันก็ยังมีระยะห่างในการเจออยู่บ้างฮะ ก็ไม่ได้ถี่ขนาดนั้น คิดว่าน่าจะป้องกันปัญหาการแหลกได้ระดับหนึ่งเลยนะ ถ้าเกิดถี่ก็จะไปมีปัญหาแบบเวลาเล่นไปนานๆก็จะแหลกอีก แต่เกิดน้อยประมาณนี้ก็คิดว่าไม่ได้แย่นะ โอเคผมสำหรับ Backpacks++ 2.0 ก็จะมีประมาณนี้นะครับผมยังไงจะชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือคอมเมนต์กันไว้ที่ใต้คลิปก็ได้นะครับผมแล้วก็กราบขอบพระคุณผู้สนับสนุนช่องทุกท่านด้วยนะครับยังไงไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย